สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวาดภาพตรงหัวมุมนี้นะคะ ซึ่งเราก็วาดเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทำกันก่อนอื่นเราก็ไปเอาไม้บรรทัดวงกลมแล้ววาดวงกลมเลยค่ะ กดคาถาวิเศษ แล้วเราก็จะระบายเป็นสีรุ้งนะคะ แต่เราจะระบายสีรุ้งแบบไล่สีอย่างเช่น สีแดง แดงออกส้มนิดๆ แล้วก็สีส้มแล้วค่อยมาสีเหลืองอะไรแบบนี้นะคะ สีเขียวเราก็จะเป็นสีเขียวอ่อนแล้วค่อยเข้มขึ้นเข้มขึ้นแล้วก็หาสีฟ้านะคะ ถ้าสมมุติว่าสีของเราเนี่ยมันไม่ค่อยกลมกลืนเท่าไหร่ หรือแบบเวลาเบลอออกมาแล้วมันไม่สวย ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าเรายังมีตัวจุดๆใช่ปะเราจะเอามาใส่ คือเราจำชื่อไม่ได้นะว่าตัวจุดๆนี้มันเป็น เราใช้ตัวบัตรอันไหน เราจำชื่อบัตรไม่ได้ ถ้าทุกคนจะวาดเราขอแนะนำให้ใช้กระดาษเป็นตัว 1.1 นะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราเลือกเป็นขนาด 1,200 คูณ 1,500 นะคะ เพราะว่าเราจะได้ทำคลิปแบบเอาอันอื่นมาวางไว้ตรงข้างๆด้วย เพราะว่าจะได้เป็นตัวแบบก่อนเนาะ ถ้าเราสอนเราไม่เข้าใจยังไงเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนไม่เข้าใจจริงๆก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายใหม่ค่ะ ระบายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดเบลอค่ะ เบลอทั้งหมดเลยนะคะ ในวงกลมนี้ ยังไม่ต้องเอาคาถาวิเศษออกนะ ทุกคนคงเห็นใช่ไหมว่ามันไม่ค่อยกลืน เพราะว่าเราไล่สีผิดนะทุกคน คือรู้สึกว่าเราจะไล่แบบความถี่มันไม่พอ คือสีมันต้องเหมือนกันมากกว่านี้ แล้วเราก็ไปเอาตัวบัตรที่มันเป็นรูปต้นไม้มาของเราไม่ได้ซื้อนะของเราใช้แบบฟรีก็คือโฆษณาเอาเนาะ กดเอาคาถาวิเศษออกแล้วเอาเฉพาะคาถาวิเศษตรงที่ไม่มีต้นไม้นะ เป็นตัวท้องฟ้าแทน เอาจริงๆข้างล่างก็รู้สึกว่าไม่ต้องทำก็ได้เหมือนเสียเวลาเปล่ายังไงก็ไม่รู้อะ แล้วเราก็ไปเอาตัวจุดๆมาใส่ คือเราจำไม่ได้ว่ามันใช้บัตรตัวไหน แต่บัตรนี้ก็จะอยู่ข้างล่างๆนะคะ ทุกคน แค่นี้ค่ะ ก่อนจะจากกันไป ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้เราก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ